การบุกรุกพื้นที่ป่าอุทยานเกิดขึ้นใจกลางป่าห้วยน้ำดัง มีการขยายที่ดินทำกินของชาวไทยภูเขา มาตรการทวงคืนผืนป่าจุดนี้ จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ไม่พบว่ามีนายทุนมาเกี่ยวข้อง ดังนั้นการเจรจาและทำข้อตกลงกับชาวบ้าน เริ่มต้นจากการชี้แจงให้เห็นถึงมาตรการที่จะฟื้นฟูป่าต้นน้ำที่ถูกบุกรุก ในขณะเดียวกัน การยึดผืนป่าคืนจะต้องไม่ให้ชาวบ้านเดือดร้อน กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจึงใช้ภาพถ่ายดาวเทียมแบบออโถปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มาพิจารณา หากเกษตรกรแผ้วถางหลังจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า พื้นที่เหล่านั้นจะถูกดำเนินคดีทั้งหมด จากการสำรวจเจ้าหน้าที่ระบุว่ามีพื้นที่กว่า ห้าร้อย ไร่จะต้องถูกดำเนินคดี แต่ตอนนี้สามารถทวงคืนมาได้แล้ว สามร้อยยี่สิบเจ็ด ไร่ และที่เหลือชาวบ้านร้องขอเพื่อขอให้ผ่านฤดูการเก็บเกี่ยวนี้ก่อน ร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่ที่ตรวจยึดมาได้แล้วเนี่ยนะครับ ชาวบ้านขออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังต้องรอการเก็บเกี่ยวผลผลิตอยู่ เนื่องจากว่าตอนนี้พวกเขาถูกลดพื้นที่ทำกินไปบ้างแล้ว หลังจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานห้วยน้ำดัง ก็ต้องมีหน้าที่ในการส่งเสริม เพื่อที่ให้ชาวบ้านนั้นมีพื้นที่ทำกินที่จำกัด แต่ผลผลิตสามารถขายได้ราคาดีขึ้นครับ
ตรงนี้คือประชากรเราเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ คือคนเราต้องเลี้ยงท้องเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอ่าเรื่องป่านี่คือผมคิดว่าสำคัญฮะ แต่ว่ารายได้ของชาวบ้านก็คือปกติก็คือไม่ค่อยจะมีกินอยู่แล้วฮะ ถ้าเกิดยึดไปก็คือคงต้องหาพื้นที่ใหม่ที่ทำกิน คือที่ไหนก็ได้ฮะ ไม่ใช่ที่เดิม ที่เห็นป่าเขียวๆอย่างเงี้ยคือ ถ้าเกิดชาวบ้านไม่ไม่ไม่ให้การดูแลอย่างเงี้ยคือ เกิดไม่ได้ฮะ
ครับ
แล้วคือผมจึงขอร้องว่า เออ ให้เห็นใจชาวบ้านบ้างทางหน่วยงาน คือให้เห็นคุณประโยชน์ของชาวบ้านด้วย ไม่ใช่ว่าเห็นพื้นที่นิดนึงแล้วจะเอาไป คือสงสารชาวบ้านด้วยฮะ
จะมีองค์ประกอบอยู่สามส่วน ก็คือกระทรวงกระทรวงมหาดไทยก็จะเป็นผู้จัดเตรียมเรื่องคนนะครับ กระทรวงทรัพยากรก็เตรียมเรื่องพื้นที่ แล้วก็กระทรวงกระทรวงเกษตรเนี่ยก็จะเป็นผู้จัดเตรียมในเรื่องอาชีพ เป็นอาชีพที่ทำให้ผลผลิตเนี่ยนะครับที่พี่น้องได้ทำเนี่ยมีผลผลิต มีค่าพอที่จะดำรงชีวิตอยู่ในพื้นที่ได้
นี่จึงเป็นหนทางหนึ่งที่ทำให้ชาวลีซอเริ่มหาวิธีการพัฒนาคุณภาพชีวิตตัวเอง ในพื้นที่ที่ถูกจำกัดการทำกิน การทวงคืนผืนป่าในพื้นที่ระดับ เอ โอ สอง ผ่านการดำเนินคดีแล้ว และมีความพร้อมที่จะดำเนินการฟื้นฟู โดยอุทยานแห่งชาติห้วยน้ำดังเตรียมที่จะนำกล้าไม้มาดำเนินการปลูกป่าให้ได้เสร็จสิ้นในปีนี้ ณทีสุนทรปั้นถ่ายภาพ